ว้าว ท่านผู้ชมครับ กว่างป่าธรรมชาติกิ๋นต้นหนามครับ ตั๋วนี้ทรงใค่งามพ่องนะครับ งามใจ๊ได้อยู่นะ ตั๋วนี้ โอ้ กิ๋นต้นหนามครับ เดี๋ยวขอเอาลงมาดูสักหน่อยนึง แต่ตั๋วบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าทรงงามเลยนี่ ต้องเบาๆ ครับ เดี๋ยวสองตั๋วตังนี้หล่นครับ หล่นแล้วกั๋วว่ามันจะบ่ขึ้นมาครับ ว้าว สวยอยู่นะ ตั๋วนี้แมงน้อยครับ ตั๋วนี้ก็แมงน้อยเหมือนกั๋นครับ แป๊บๆๆๆ อยู่นิ่งๆ ขาดี โอเคครับ มา เดี๋ยวผมจะเอามันปล่อยไว้ตี้เดิมครับ ผมบ่อยากเลี้ยงนักครับ มันบ่มีอ้อยครับ ขอนกห้ามกิ๋นก็แล้วกั๋น โอเค เดี๋ยววันพูกเฮามาใจ๊กับดักนะครับ เฮามาดูแหมกำครับ